และน้องโอ้แต่งเขานั้นตั้งแต่วันนั้น ผ่านไปมา ไม่เคยมองหน้าแม่ค้าคนไหนว่าเจ้าวันยิ้มแฟนเขาติดไปแฟน เขาตาย ของเธอมี
เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เฮ้ย ชัยโยชัยโยชัยโย
แม่บ้านทุกท่านนะครับ ทางกองทัพภาคที่ 3 พวกเรามีความพร้อมนะครับที่จะจัดในปีหน้า แต่ว่าใน สถานที่จะจัดงาน เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนึงเพราะว่า ภาคเหนือตอนบนเขาเกิดปัญหาในเรื่องของ น้ำท่วมนะครับ ตอนแรกก็ตั้งใจไว้ที่จังหวัดเชียงราย ก็ตอนนี้มันเกิดภาวะน้ำท่วม ทางเราเนี่ยมีความพร้อมนะครับที่จะดำเนินการจัด และสถานที่ กับวันเวลาเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ขอยืนยันว่าพวกเรามีความพร้อมครับ ขอ